รีมาเยอะ เอ้า scatter มาเฉย เอ้าอะไรครับนี่กดไปรอบเดียวครับ เอาหน้าแดงดอกนี้640 บาทได้อยู่ดอกเขียวมาต่อสวยงามฮะวายมาแล้ว หน้าทองได้อยู่600ครับผมสวยงาม มาดิดอกนี้อีก198 บาทสวยงามฮะ combo นี้ เอาได้อยู่นะได้อยู่ กราบสวัสดีเพื่อนทุกคนด้วยนะครับ ก็มาเจอกันกับเฮียตีอีกเช่นเคยนะเพื่อนสำหรับวันนี้ก็อยู่กันกับวันอาทิตย์เนาะเพื่อนยังอยู่เกมสาวถ้ำเหมือนเดิมนะครับผมอยู่กันที่ทุน 90 บาทแล้วกันนะครับวันนี้ก็ใครที่เข้ามาใหม่ก็ฝากกด Subscribe กดไลค์กดแชร์คลิปนี้ด้วยแล้วกันนะครับแล้วก็ใครที่ยังไม่เข้ากลุ่ม Telegram นะครับผมก็อย่าลืมไปกดเข้าที่ลิงก์ใต้คลิปนี้เลยแล้วกันนะครับผม ใครที่อยากเล่นตามก็ลิงก์อยู่ใต้คลิปนี้เหมือนกันนะครับไปฮะสำหรับวันนี้ลุยเลยแล้วกันนะกับทุน90ไปฮะเริ่มที่30รอบเหมือนเดิมนะมา ลุย ลุยครับมาลุ้นกันวันนี้ ก็ ผ่านมาช่วงต้นเดือนก็ถือว่าเอาเรื่องอยู่นะวันแรกกับวันที่2นะ มาดูวันที่3จะเป็นยังไง มาดิมาดิดอกเขียวสวยงามฮะสวยงามฮะเปลี่ยนเป็นวาย10เต็มช่องนะ10เต็มช่องไปดิดอกนี้303 บาทครับผม หน้าชมพูมา โอเคสวยงามอยู่ได้อยู่ดอกนี้คอมโบนี้ จัดไป313 บาทนะครับผมดอกนี้ ในเรื่องอยู่นะ ไปครับวายดอกนี้ว่าไงโอ้โหดอกเขียว ดอกเขียวโอ้โหไม่มาวะ คิวมาไหมคิวไม่มา <laughs> อย่าเลยเชื่อ อุ้ยเชี่ยเต็มช่องมา37 บาทสวยงามเคไปต่อ6 บาทครับ ยังไง มา ไปเรื่อยๆเพื่อนไปเรื่อยมารถขายโอ่ง <laughs> เดี๋ยวนี้ไม่ค่อยเห็นรถขายโอ่งนะพูดถึงรถขายโอ่ง <laughs> ไปฮะ10 รอบเอ้ยไม้10 บาทนะ รถขายโอ่งน่าจะแถว ราชบุรีมาเยอะเอ้า scatter มาเฉย เอ้าอะไรครับนี่กดไปรอบเดียวครับมา ลุ้นกันครับผม ไม้10 บาท <coughs> ยังไงดี ยังไง สวยงามเปิดแรกไปโอ้โหเปลี่ยนไม่สวยเลยวะ ดอก2ยังไง โอ้โหทำไมมันเงียบเยี่ยงนี้ กูถามจริงๆ เฮ้ยโอ้โหมาหน่อยเคโอ้โหเปลี่ยน10ได้อยู่ได้อยู่ครับ Y มา K มาด้วย ได้อยู่โอ้โห96 บาทไอ้เหี้ยเยอะจัด10มาอยู่สวยงามฮะ A ได้อยู่ ได้อยู่มา Y มาต่อนะสวยงาม โอเค ไปครับ200เพื่อนดอกนี้ เรียบร้อยฮะจบไป222 บาทโอ้โหตอง2ไปเลยนะ ไปครับผม500แล้วนะ อีก28รอบนั้นเพื่อน ดอกนี้สวยงามฮะ45 บาท โอ้โหดอกฟ้ามา120ครับผมดอกเขียวมาต่ออีก18 บาทโอ้โห หน้าม่วงไม่มาว่ะ โอ้ยดอกนี้66 บาทตัวอะไรไม่รู้ดูไม่ทัน <laughs> จัดไปฮะ โอเค สวยงามเจดอกนี้24 บาทครับไปต่อนะ ยังไงสวยงาม ยังไงสวยงามวายมารอเคมาไหมเคไม่มาแต่เจมาอยู่เคมาไหมเคก็ไม่มา <laughs> เอาหน้าทอง40 บาทครับผมดอกเขียวมาอีก98 บาทคูณ2ไป คอมโบโอ้โห scatter 3ตัวเหี้ยเกือบ ไปต่อฮะ มาโอ้โหวันอาทิตย์ดูท่าแล้วจะเหงาอีก15รอบเพื่อน มาดิ scatter อีกตัวเดียว โอ้โหขอเคเปิดช่องก่อนได้ปะ เคต้องเปิดช่องก่อนโอ้โหโอ้โหเรียบร้อยฮะ เหงาแน่ๆสภาพนี้ ยังไง มาอีก6รอบครับผมเปลี่ยนเป็นโอ้โหเปลี่ยนไม่สวยอีกแล้ว เคมา เคมาแล้วโอเค8 บาทได้อยู่ <laughs> เคมาอีกสวยงามฮะโอ้โหเปลี่ยนเป็นดอกเขียวจังหวะนี้สวยงามฮะขอดอกน้ำเงินมาก่อนโอ้โหเชี่ยดอกเงิน ดอกน้ำเงินดอกน้ำเงินมาสวยงามฮะ152 บาท scatter ว่ายังไง scatter ว่ายังไง scatter โอ้โหไม่มาเลยว่ะเชี่ย โอ้โหเรียบร้อยฮะมาเพื่อนมา20ก่อนแล้วกันครับผม ไปครับ30รอบสวยงามเจมา เจมาแล้วสวยงามฮะ ไปต่อครับผม มาดิ มาดิ25รอบยังไง โอ้โหโอ้โหดูดยับยับไปเชี่ย โอ้โหโอ้โหไหลยาวเลยสัตว์ หน้าทองมา80ไปโอ้โหเปลี่ยนเป็นหน้าทองอุ้ยเอา scatter 5ตัวครับผมมา สวยงามฮะไม่ต้องให้ลุ้นนานตกมาโป๊ะเลย มาครับผม12รอบเปิดด้วยดอกเขียวไป โอ้โหไม่ combo เสียดาย10รอบมา J มาสวยงาม10มาไหม โอ้โหเรียบร้อยอีกแล้วกูว่า มาดอกนี้114บาทโอ้โหเรียบร้อยอีกสภาพนี้ ถึงพันปะเนี่ยเชี่ย ถามจริง ถามจริงๆเถอะวะ โอ้โห สวยงาม10มาอยู่คูณ10แล้วเคไหมโอ้โหไม่ได้เคมา เคต้องมาโอ้โหสวยงามวายมาได้อยู่โอ้โหเฮ้ยช่องไม่โคตรเล็กเลยตรงกลาง เหี้ยช่อง2ไม่อย่างเล็ก เอาหน้าแดงดอกนี้640บาทได้อยู่ดอกเขียวมาต่อสวยงามฮะวายมาแล้ว หน้าทองได้อยู่600ครับผมสวยงามมาดิดอกนี้อีก198บาทสวยงามฮะคอมโบนี้ เอาได้อยู่นะได้อยู่ โอ้โหตอนแรกคิดว่าไม่ได้แล้ว มา 1,654 บาทครับผมเพื่อนๆดอกนี้ ได้อยู่ครับ จบไปนะเพื่อน12รอบได้มาทั้งหมด 2,172 บาทนะครับผม มาไปต่ออีก12รอบเหมือนเดิม มาดิยังไง โอ้โหหน้าม่วงมา72บาทดอกเขียวดอกเขียวสวยงามฮะ192บาท โหหน้าชมพูไม่มา มาครับคิวมาโอ้โหได้อยู่โอ้โหวายมาหน้าทองด้วยคูณ3ได้อยู่ดอกนี้360ครับผมเจมาต่อสวยงามฮะวายมาด้วย ได้ไหมได้ไหมล่ะดอกน้ำเงินมาอีก310บาทสวยงามฮะผมไปต่อนะยังมาอยู่ ยังได้อยู่โอเคมาอีก210บาทโอ้โห ได้อยู่อ่ะคอมโบนี้ มาเพื่อน 4,600 แล้ว ใกล้ถึงเป้าหมายเราแล้วนะ เอาเรื่องอยู่เอาเรื่องอยู่ มา 1,660 นะครับผมคอมโบนี้ได้อยู่ฮะ ไปครับ ไปครับยังไงโอ้โหเรียบร้อยมาเพื่อนไม้80ก่อนแล้วกันผมเสียดายเนาะ แต่ 5,000 ก็น่าจะไปต่ออีกสักหน่อยใช่ไหม ไป80ก่อนแล้วกัน มา ลุ้นกันเอาให้ถึง 5,000 ก่อนเถอะตอนนี้สวยงามฮะวายมา ไปครับผมลุยกันเรื่อยๆคิวมาสวยงามคิวมาสวยงามเคมาโอ้โหช่องเดียวก็ได้ลุ้น A ดอกแรกไม่ได้นะ เฮ้ยหน้าม่วงมาสวยงามครับผมคูณ4ดอกนี้ 500K ได้ต่อนะ K มาต่อ10ด้วยโอ้โหดอกนี้360ครับไปต่อนะโอ้โห สวยงามครับคอมโบนี้ 1,000 นะ มา 5,000 แล้วครับ 5,000 แล้วโอ้โหอีก21รอบจบขอรอบนี้จบแค่ 5,000 ก็พอแล้ว ยังไง ยังไง สวยงาม เรียบร้อย สวยงามฮะดอกฟ้า96บาทดอกเขียวมาดอกนี้480โอเคกลับขึ้นไปที่ 5,000 แล้ว7รอบมาหน่อยโอเคมาอีก200ได้อยู่ได้อยู่ครับผมมาดิ352บาทยังไงยังไงล่ะได้อยู่อีก144มาอีกไหม ได้อยู่ 5,800 อีก4รอบ 6,000 ไหมจะถึง6ไหม ไม่น่าถึงไม่น่าถึงเรียบร้อยครับจบไปที่ 5,375 บาทแล้วกันเพื่อนวันนี้ก็ถือว่าร่วงอยู่นะก็ตอนต้นเดือนตอนวันที่1วันที่2ก็เอาเรื่องอยู่พอวันที่3เริ่มละ <laughs> เริ่มเอาคืนละไม่ดิไม่เริ่มเอาคืนดิแบบเริ่มจ่ายน้อยนะ โอเคก็ประมาณนี้แล้วกันเพื่อนฝากไว้ด้วยแล้วกันนะครับผมใครที่ชื่นชอบก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ไว้ให้ด้วยแล้วกันนะครับผมสำหรับคลิปนี้ก็ต้องขอตัวลาไปก่อนไว้เจอกันคลิปหน้านะครับสวัสดีครับ